Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Into the Dead Our Darkest Day นะท่านผู้ชมเราเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ สไตล์มุมมอง 2D นะ <coughs> คล้ายๆกับตัวเกม The War is Mine นะครับ ก็เอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่โหลด mod ภาษาไทยลงได้นะแต่ผมจะแปะลิงก์ mod ไว้ให้กับลิงก์โหลดเกมไว้ให้นะละกันนะท่านผู้ชมนะ ก็เกมนี้ก็ซื้อมานะ มันยังเป็นในส่วนของ Early Access อยู่นะท่านผู้ชมนะ มาเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็ผมจะมาเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ นี่ชาวเมืองนี่คือเทศมนตรีจอห์นวอร์ด ผมอยากให้ใช้เวลาสักครู่ ขอบคุณทุกท่านเพื่อความอดทนและมุ่งมั่น เหมือนมันจะเกิด ไวรัสระบาดนะท่านผู้ชมนะ ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ในปี 1980 นะท่านผู้ชม นี่ โอเค <coughs> ข้ามเลยทีนี้เราก็เลือก character ก่อนนะ มันจะเลือกได้2ตัวนะท่านผู้ชม เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ มาเว้ย โอเค นี่มันจะมีอันนี้อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนี่เคล่าหลบหนีเก่ง เราจะเลือกได้นะครับ แต่ละตัวก็จะมีความเป็นแบบว่าความเก่งที่แตกต่างกันไปนะครับ มันก็จะเป็นคู่นะท่านผู้ชมนะเป็นคู่ นี่ โอเค นี่หนังเหนียวมือหนัก สร้างความเสียหายและไปกินจุมากกว่าปกติ โอ้โห โอเค ผมเอาตัวนี้ละกันคนดู เราไว้ชุดโอเค อาวุธระยะประชิดนี่ได้น้อยลงทำอาหารไม่เก่งทำได้แค่ของเหลวที่ทำ ไม่เลือกกินกินอาหารได้หลากหลายโดยไม่เจ็บป่วย โอเค เอาว่าตัวนี้ละกัน นี่กลางวัน โอเคมาละ ที่พักนี้อยู่ไม่ได้ โอเค เราต้องย้ายที่พักไปตลอดนะท่านผู้ชมนะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ตลอด เราสลับตัวได้นะ1 2นะท่านผู้ชมนะเป็นลุงกับเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ลุงแกมาทำไม้ดีกว่านะท่านผู้ชมนะ เนี่ยลงไม้ไว้ก่อน เราต้องทำไม้ไว้นะท่านผู้ชมนะ สลับได้1 2แล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่แผนที่นะ นี่เลือกพื้นที่ที่เราจะไปนะท่านผู้ชมเลือกพื้นที่ที่เราจะไปโอเค เอาตรงนี้ละกันนี่สำรวจตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนี้ แท็กซี่สถานีดับเพลิงหมายเลข13มันจะมีความยากง่ายกับทรัพยากรนะ มันจะมีบอกอยู่ทรัพยากรฐานอาวุธอย่างเงี้ยเวชภัณฑ์นะฮะอาหารอะไรอย่างงี้นะฮะท่านผู้ชมนะเราต้องเลือก ผมไปตรงนี้ละกัน เตรียมออกสำรวจเลย ปึ๊บไป เดี๋ยวเราเอาอาวุธลงนะฮะท่านผู้ชมนะ เอาตัวไหนดีอาวุธนี้ลงแล้วกัน เฮ้ยมันจะมี tutorial ให้เล่นด้วยแป๊บนึงนะคุณดูนะโอเคท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็ได้ย้ายที่มาที่ใหม่นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาลุงมาตรงนี้ก่อนที่จริงผมไม่ค่อยคุ้นชินกับสถานที่ตรงนี้เลยอะคนดู นะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาลุงมาทำโต๊ะตรงนี้ไว้ก่อน สถานที่นี้อยู่ไม่ได้โอเค เอาไอ้หนุ่มนี้มานะครับแต่ผมต้องไปออกสำรวจหาพื้นที่ก่อนนะ อาวุธทรัพยากรโอเคเวชภัณฑ์บริษัทแฮกเกอร์ โอ้อันนี้ของดีว่ะคนดูไปลงดิ เราเอา ความว่องไวเสียง เอานี้ละกัน เราต้องกดย้ายไอเทมกด E นะฮะท่านผู้ชมนะกด F สวมใส่ แล้วก็เวชภัณฑ์ผมเอาไปแค่ชุดเดียวพอนะ กระทัดรัดโอเคบาดเจ็บสภาวะร่างกายบางอย่าง ไม่ต้องหรอกคนดูเอาแค่นี้ไปพอ ออกสำรวจเลยฮะ กด R นะครับค้างเพื่อยืนยันที่จะออกไปสำรวจหาของนะ โอเคลงมาแล้ว ลานคอนเทนเนอร์ที่3 What the heck เดี๋ยวดูก่อนนี้คนดู การนี้กลับไปที่พักโอเค ส่องดูก่อนนะครับข้างในมีอะไรไหม โอเคไม่น่ามีนะครับท่านผู้ชมนะ เปิดไป <coughs> ดูครับส่องดู กดคลิกขวาค้างนะท่านผู้ชมนะเพื่อเปิดไฟฉายนะครับ ค้นของค้นของ กด E ที่จริงกด Q ได้นะมันจะเป็นแบบเก็บของมาหมดเลย อุ้ยโอ้โห เปิดมากระโดดเลยเว้ย อุ้ย เอามือก่อนโอ้โห เฮ้ยอาวุธผมมันแตกง่ายจังเลยวะคนดู บ้าเอ้ยโดนซอมบี้ตี มันจะเป็นภาพแบบมุมมองคนที่สองนะท่านผู้ชมนะ มีซอมบี้ตรงนี้ว่ะ เราไม่ไปยุ่งอะไรมันเสียงดังก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ น่าจะติดตรงนี้ได้แค่นี้แหละคนดูผมคิดว่า ได้แค่นี้หรือเปล่าวะคนดูมันเข้าไปได้แค่นี้หรือเปล่า อ๋อโอเคกดกระโดดตรงนี้ได้เพื่อขึ้นไปด้านบนได้อยู่ ปึ๊บ เฮ้ยซอมบี้มันขึ้นมา มันขึ้นมาไหมวะตรงนั้น มันขึ้นมาได้ไหม เราเสียงดังเกินไปคนดูเมื่อกี้นี้ บ้าเอ้ย เฮ้ย โอเคโหอาวุธของว่าคนดูได้ยาเวชภัณฑ์มากดแท็บดูก่อนเลย ผมควรต้องใช้ยาก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ ใช้ยาได้ยังไงวะ กด F เหรอ ไม่ได้คนดู นี่อาหารเรากินในนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ฮึบ เอาว่าเอาว่าโอ้โหมุมนี้ ต้องวิ่งกดชิปเอานะครับคนดูฮึบ กดคลิกขวาเพื่อส่องไฟฉายได้นะท่านผู้ชมนะ โอเค พ้นได้ไหมตรงนี้ มีซอมบี้ตรงนี้มันอยู่ข้างล่างเต็มเลยอ่ะ มันทะลุกันได้ป่าวะ น่าจะทะลุกันได้นะท่านผู้ชมนะซอมบี้พวกเนี้ย เฮ้ยอึ๊บ โอ้โหมีซอมบี้ตรงนี้อีก โอ้โหด้านล่างเต็มเลยอ่ะ แล้วเราเอาอาวุธมาน้อยด้วยคนดู ไม่เป็นไรนะครับเราสำรวจแค่นี้ก็พอแล้วแหละ ตรงนี้แมปใหญ่อยู่นะเนี่ยคนดูลานคอนเทนเนอร์เนี่ย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ปึ๊บ โอเคตรงนี้ตัดไม่ได้ ปึ๊บ โอเคมีซอมบี้ตรงนี้อยู่นะครับ ผมไม่อยากสำรวจอาวุธผมไม่มีอ่ะผมเลยสำรวจเยอะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ อาจจะต้องระวังนะครับ มีของตัวนี้ผมเต็มแล้ว ของผมเต็มแล้วตอนนี้ ปึ๊บ ไป ลงลงลงอุ้ย ให้ลงให้ลงเพื่อน ลงลงลงโอเค ขึ้นไปฮะ ยาวๆครับคนดู กระโดดขึ้นได้ไหมตรงนี้ เนี่ยคนดูมันควรขึ้นได้นะเนี่ย เนี่ยคนดูผมโดดขึ้นไม่ได้อะ โอเคผมคิดว่ามันน่าจะให้เราอ้อมไปตรงนู้นแหละ สู้กับซอมบี้ตัวนี้แน่เลย ว่าเอ้ย ไม่อยากจะเจอกับนายจริงๆเลยนะเพื่อน อุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนนี่แน่ นี่แน่สวย อุ้ย นี่ โอ้โหถึกอยู่คนดูใช้ได้ เนี่ยผมใช้ยาไม่ได้อะ เอาไฟฉายส่องได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคโหย นี่กระเป๋านี่ผ้าทรัพยากรเฟืองไม้ เนื้อสัตว์อย่างเงี้ย ตะกูยึดตะปูโอเคสิ่งมีประโยชน์สำหรับก่อสร้างเหรอ เอานี่มาแหละคนดู ปึ๊บ ให้ได้ไหม โอเคนี่รักษากำลังรักษานะท่านผู้ชมนะ ดูของก่อนเลย โอเคเรียบร้อยฮะ ปึ๊บ ขึ้นไปดูก่อนคนดูกดชิปเพื่อวิ่งเพื่อแบบ เดินไวอะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ เอซองก่อนเรียบร้อย สถานที่ใหม่ลงแปลนหรือโอ้โหโอเค ทีนี้เราจะลงยังไงเอ่ย เราจะออกยังไงเอ่ย เราต้องกระโดดข้ามมาเลยเหรอ โอเคกระโดดข้ามอย่างนี้ได้เลยนะ ว้าว very good เอาเรื่องจัดคนดู มาแล้วกลางคืน โอเคไม้ผมไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ผมให้ลุงแกไปจัดการกันดิ ให้ลุงแกมาวาง ไม้กั้นก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไม้เราต้องทำทุกวันนะทำให้หมดดิคือที่พักเราแตกเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนี้เราสำรวจไปแล้ว ลงแปรรูปสถานีใหม่รอการสำรวจนี่ โอเคผมไปดูตรงนี้หน่อยดิ อาวุธโอ้โหอาวุธมีเยอะนะนี่ เอานี้ละกันเข้าไป กระเป๋าไม่ค่อยใหญ่นะตัวนี้ ไอเทมมาสักอันหนึ่งอันนี้ไม้นะครับแล้วก็ โอเคเอาแค่นี้ <coughs> อันนี้ออกสำรวจเลย มา ถ้าเรากลับมาบ้านนี่รู้สึกว่าเลือดมันจะรีเต็มร้อยใช่ไหมคนดู อันนี้ไม่ชัวร์นะนี่ไม่ชัวร์ โอ้มาตอนกลางคืนซะด้วยกู กลับได้ไหมวะคนดู กลางคืนผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยอะกลับดีกว่า รอกลางวันดีกว่านะมาใหม่ตอนกลางวันดีกว่า work กว่า <coughs> นี่กลางวันมาแล้วนะครับคนดู โอเค เสียหายนิดหน่อยคนดู เตรียมออกเดินทางโอเคเอา อันนี้ไป แล้วก็อันนี้ไป อันนี้ไป อาวุธนี่เอาไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว ย้ายไอเทม โอเค เอา ถูกแล้วคนดูกดติ๊กเอาก็ได้อันหนึ่ง ออกสำรวจ กลางวันเหรอโอเคไป Let's go มาแล้วฮะอันนี้กลางคืนอันนี้เรามากลางวันใช่ไหมคนดู โอเค ต้องกดย่องนะเกมนี้เวลาเล่นต้องกดย่องนะครับจะ work ที่สุดนะ ส่องดูก่อน โอเค นี่เราหลบได้นะ stealth หลบได้มุมอย่างนี้ โอเค ย่องไปข้างหลังนะครับแล้วกด E เอา นี่ประตูดันไม่อยู่ ดูก่อนนะครับค่อยๆ ปึ๊บ โอเค โอ้ยตัวนี้อยู่คาประตูเลยอ่ะ อุ้ย ปึ๊บฟึบสวย เบสบาร์ดันได้ครับ อุ้ย เรียบร้อย อาวุธถูกทำลายแล้วคนดู สวมใส่ก่อน มันควรจะมีของสิตรงนี้ปั๊มน้ำมันแท็กเวย์โอเค ไม่มีของเลยตรงนี้ ไม่มีให้กดสำรวจดูเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยแต่อันนี้น่าจะเป็นกล่องผมว่าน่าจะสำรวจได้ โอเคโอ้ได้อยู่ อ๋อ โอเค เปิดประตูไว้ very good สวยฮะ เดี๋ยวเราไปได้ทุกที่เลยนี่มาตรงนี้ <coughs> มีซอมบี้ตัวหนึ่งตรงนี้ เราต้องไม่ทำเสียงดังนะถ้าทำเสียงดังคือจบเห่เลยนะ ค่อยๆย่องนะโอ้โหซอมบี้เยอะว่ะ เยอะจัดเลยตรงนี้คนดูบ้ากะ มีตัวหนึ่งตัวนี้ เอ๊ ค่อยๆย่องดีที่สุดนะท่านผู้ชมนะ เว้ย โอเคมุมนี้มุมบนโอเคมีซอมบี้ไหมไม่มี เหลือชั้นล่างนะเรายังไม่ได้สำรวจนะครับเกมนี้จะเป็นแบบแนวฟาร์มแล้วถ้าเราวิ่งนี่ซอมบี้กรูมาเลยนะมันได้ยินเสียงเราเดินนะครับท่านผู้ชมนะ บากะ เย่ <coughs> ผมไม่ค่อยอยากมาวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวแตกนะครับ ฮึบ โอเครู้เรื่องเว้ยได้กระสุน XV กลับฮะทีนี้ ขึ้นไปด้านบนมันได้ไหมวะ ไม่เอานะครับเราจะไม่วิ่งมั่วตัวนะฮะ เอ๊ะตอนนี้มีซอมบี้ตัวหนึ่งวะเฮ้ย บ้าเอ้ย ใจเย็นใจเย็นพวก ย่องเอานะฮะท่านผู้ชม เย่ ตัวนี้มีอะไรไหม ของเราเต็มแล้วด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวย มีสายไฟนะเมื่อกี้นี้ ไป ออกครับทีนี้ เย้ กลับฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Into the Dead or Darkest Day นะสำหรับคนที่อยากให้ผมเล่น part ต่อไปก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า